คุณลุงคุณป้าทุกท่านครับ วันนี้ผมนายแพทย์นิบดินทร์เกษมสุข จะมาคุยเรื่องที่หลายคนอาจจะไม่ค่อยกล้าพูดถึง แต่มันสำคัญมากครับ นั่นคือเรื่องของการช่วยตัวเองในวัยสูงอายุ โดยเฉพาะพี่น้องผู้ชายที่อายุเกิน ห้าสิบ ปีขึ้นไป ผมทำงานในสายนี้มากกว่า สามสิบ ปีแล้วครับ เคยคุยกับคนไข้หลายพันคน บางท่านก็อายุ หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ ปีแล้ว ผมเลยอยากแชร์ประสบการณ์และมุมมองทางการแพทย์ให้ฟังครับ แต่ขอบอกก่อนเลยนะครับว่า ผมไม่ได้มาตัดสินหรือว่าใครถูกใครผิด แต่ละคนมีบริบทชีวิตที่ต่างกัน สิ่งที่ผมจะพูดวันนี้เป็นแค่ข้อมูลเพื่อให้ทุกคนได้ตัดสินใจเองครับ ก่อนอื่นเรามาเข้าใจกันก่อนว่า การช่วยตัวเองไม่ใช่เรื่องแปลกหรือผิดธรรมชาติอะไร มันเป็นเรื่องปกติที่คนในทุกวัยทำกันครับ แม้แต่คนที่อายุมากแล้วก็ยังมีความต้องการทางเพศอยู่ เพียงแต่ว่ารูปแบบหรือความถี่อาจจะเปลี่ยนไป เพราะฮอร์โมนในร่างกายเปลี่ยนไปตามธรรมชาติครับ จากประสบการณ์ที่ผมพบการช่วยตัวเองในระดับที่พอเหมาะพอดีนั้น มันมีประโยชน์หลายอย่างนะครับ อันดับแรกเลย มันช่วยให้เลือดไหลเวียนไปเลี้ยงบริเวณอวัยวะเพศได้ดี ป้องกันไม่ให้เนื้อเยื่อเสื่อมสภาพจากการไม่ใช้งาน นอกจากนี้ตอนที่ร่างกายถึงจุดสุดยอด มันจะหลั่งสารเอนดอร์ฟินออกมา ซึ่งเป็นฮอร์โมนแห่งความสุข ช่วยลดความเครียดทำให้อารมณ์ดีขึ้น และนอนหลับสบายขึ้นด้วยครับ สิ่งที่สำคัญไม่แพ้กันคือ มันช่วยให้เรารู้จักร่างกายของตัวเอง มีความรู้สึกที่ดีต่อตัวเอง มีความมั่นใจ โดยเฉพาะในช่วงอายุที่เราอาจจะรู้สึกว่าสูญเสียการควบคุมร่างกายไปบ้างแล้ว การช่วยตัวเองทำให้เรารู้สึกว่าเรายังมีอำนาจเหนือร่างกายของเราอยู่ครับ แต่ทุกอย่างก็เหมือนกัน ถ้ามากเกินไปมันก็ไม่ดีนะครับ ผมต้องบอกตามตรงว่าถ้าทำบ่อยจนเกินไปมันอาจจะทำให้เกิดปัญหาได้ เช่น อวัยวะเพศอาจจะชาลงได้ เพราะถูกกระตุ้นมากเกินไป แม้ว่ามันจะเป็นแค่ชั่วคราว แต่มันอาจจะทำให้ต้องใช้การกระตุ้นที่มากขึ้นเรื่อยๆ เพื่อจะได้รับความรู้สึกเหมือนเดิม อีกอย่างหนึ่งที่ผมเห็นบ่อยมากในคลินิกครับ คือบางท่านใช้การช่วยตัวเองเป็นทางออกเมื่อรู้สึกเหงา วิตกกังวล หรือเศร้า โดยเฉพาะคนที่อยู่คนเดียว หรือความสัมพันธ์กับครอบครัวไม่ค่อยดี การช่วยตัวเองอาจจะทำให้รู้สึกดีขึ้นชั่วขณะหนึ่ง แต่ถ้ามันกลายเป็นทางออกเดียว คุณอาจจะถอนตัวจากโลกภายนอกมากขึ้นเรื่อยๆ ไม่ไปหาความอบอุ่น หรือการสนับสนุนทางอารมณ์จากคนอื่นครับ ผมเคยมีคนไข้บอกว่าพอเขาช่วยตัวเองบ่อยเกินไป ทำให้ไม่อยากมีความสัมพันธ์กับคู่ครองอีกแล้ว มันทำให้เกิดช่องว่างทางจิตใจและร่างกายระหว่างสามีภรรยา นี่เป็นสิ่งที่ควรระวังนะครับ แต่ผมต้องย้ำอีกทีนะครับว่าการช่วยตัวเองไม่ได้ทำให้แก่เร็วขึ้น หรือทำลายอวัยวะเพศถาวร และไม่มีงานวิจัยไหนบอกว่ามันเชื่อมโยงกับมะเร็งต่อมลูกหมากหรือโรคร้ายแรงอื่นๆนะครับ นี่เป็นความเข้าใจผิดที่ควรปัดเป่าทิ้งไป สิ่งที่ผมอยากจะบอกคือ ทุกอย่างต้องพอดีพอเหมาะครับ ถ้าคุณทำในระดับที่สมดุล ไม่กระทบชีวิตประจำวัน ไม่กระทบความสัมพันธ์กับคนรอบข้าง และคุณรู้สึกดี ไม่มีความผิด หรือความรู้สึกไม่สบายใจ นั่นก็โอเคครับ แต่ถ้ามันกลายเป็นกิจวัตรประจำวันที่คุณต้องทำทุกวัน จนลืมทำกิจกรรมอื่น ๆ ที่สำคัญ เช่น ออกกำลังกาย พบปะเพื่อนฝูง ดูแลสุขภาพ หรือถ้ามันทำให้คุณรู้สึกผิด รู้สึกไม่ดี หรือเป็นทุกข์ใจ บางทีคุณอาจจะต้องหาวิธีอื่นในการจัดการกับความต้องการทางอารมณ์และร่างกายครับ ผมขอฝากไว้นะครับว่า ความพอใจทางเพศไม่มีวันหมดอายุ ไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่ก็ตาม เคล็ดลับอยู่ที่การหาจุดสมดุล เพื่อที่เพศสัมพันธ์หรือความต้องการทางเพศจะไม่กลายเป็นภาระ แต่จะเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตที่ทำให้คุณมีความสุขครับ ขอบคุณทุกคนที่ฟังจนจบนะครับ ถ้าใครมีคำถามหรืออยากแชร์ประสบการณ์ก็เขียนมาในคอมเมนต์ได้เลยครับ ผมพร้อมรับฟังและเรียนรู้จากทุกคนเสมอครับ สุขภาพดีกันนะครับผม